เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับ ข่าวสารเกมที่น่าสนใจนะทุกคน เออ เพจ Mangpor บริการเติมเกมมือถือราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero Wuthering Waves และเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจติดต่อเติมเกม สแกน คิว อาร์โค้ด หรือ แอดไลน์ Mangpor Shop มีแอดด้วยนะ ร้านเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย เออ ทุกคนคิดว่ามันมันคือเกมอะไร มันก็คือเซียวเหยียนปะ ทุกคนคิดเหมือนผมปะว่าว่ามันคือเซียวเหยียน เออ เนี่ยดูรูปดิ เออ นี่ โอ้โห ดูยังไงมันก็มันมันก็คือเซียวเหยียนใช่ไหมทุกคน อ่ะทุกคนคิดคิดเหมือนผมใช่ปะ นี่เลย คือคือมันนี่ มันมีให้ดูอย่างนี้ด้วย นี่ อันนี้ก็มู่กูเนาะเอ้ยไม่ใช่มู่กูดิ อันนี้มันผู้พิทักษ์กู เออ อันนี้ก็ดูยังไงก็เป็นเซียวเหยียนชัดๆอ่ะ อ่ะ เนี่ย ดูยังไงก็ใช่อ่ะ เออ ทรงเนี้ย ไม่ใช่ก็บ้าแล้วปะเออ ไหนดู cutscene ดิ มีมีมี cutscene ให้ดูปะ อ่ะ cutscene มันมันดูได้นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน มันมันเหมือนเกมแปลกๆอ่ะ เออ ดูดิ เซียวเหยียนมันหน้าตาแปลกๆมากเลยอ่ะ อันนี้ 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 อันนี้คือรูปร่างในเกมเหรอ รูปร่างในเกม แต่ทำไมรูปไอโปรไฟล์อันนี้มันแบบว่าแปลกๆวะ สงสัยกันปะเออ เนี่ยวิดีโอมันมีให้ดูแค่นั้นนะ เออ แล้วแล้วแล้วรูปตรงเนี้ยมันมันคืออะไรผมสงสัยมากเลย คือคือมันจะคือเซียวเหยียนจริงๆหรือเปล่า อันนี้ อันนี้ผมแอบสงสัยอยู่นะ เออ แอบสงสัยมากๆเลย ว่าว่าว่ามันคืออันเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมผมมา live stream เกมนี้แน่นอนไม่ต้องห่วง เดี๋ยวช่วงเช้าๆประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งแล้วกันอ่ะ ประมาณเก้าโมงครึ่งเดี๋ยวผมมา live stream เกมเกมนี้นะ เออ แล้วผมโหลดโหลดมาเรียบร้อยละอ่ะ เดี๋ยวกดเปิดฮะ นี่ แล้วทำไมผมผมกดเปิดมาแล้วมัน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 เป็นอย่างนี้วะ ทุกคนทุกคนคิดว่ามันมันมันคือเกมเดียวกันปะ เออ คิดว่าไงคิดว่าไง มันมันคือสัปยุทธ์ปะ ผมรู้สึกว่าไอ้พวกนี้มัน มันไม่เหมือนสัปยุทธ์เลย ไม่รู้ว่าจะเป็นสัปสัปยุทธ์จริงหรือว่าสัปยุทธ์ปลอมนะ เออ จะยังไงก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยว วันนี้เจอกันในช่วงเวลาประมาณตอนเก้าโมงครึ่งเนาะ เออ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าเกมนี้มันใช่เกมสัปยุทธ์จริงหรือเปล่า เออ ถ้าเกิดว่ามันใช่เกมสัปยุทธ์จริงๆอะทำไมทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เออ หรือว่าอันนี้มันอาจจะเป็นเพียงแค่รูปปกหลอกๆเฉยๆแล้วรอให้เรามากดเล่นหรือเปล่า อ่า เออ มันอาจจะเป็นรูปปกหลอกๆหรือเปล่า ก็ยังไงเดี๋ยวรอเจอกันได้เลยเนาะวันนี้เดี๋ยวผมจะมา live stream ช่วง เก้าโมงครึ่งเนาะข่าวสารเกมในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะอ่ะถือว่ามันเป็นการเปิดเกมสัประยุทธ์ใหม่ไปในตัวด้วยเลย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันข้างในจริงๆมันจะใช่หรือเปล่าเพราะว่าผมยังกดเริ่มเล่นไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหม ยังกดเริ่มเล่นไม่ได้เออมันมันให้เราเริ่มวันที่สิบหกเวลาสิบโมงเนาะก็คือเวลาประมาณเก้าโมงบ้านเรานั่นแหละ เดี๋ยวผมจะลองกดดูก่อนนะเออก็ยังไงเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจนี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ